นี่สิไปใส่ลอบกบอีกพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่านี่หาเหยื่อเป็นบ่ได้ หาเหยื่อสดบ่ได้ ก็เลยสิไปใส่เหยื่อแบบออริจินอลแต่สมัยก่อนเลย ที่เป็นเหยื่อเหม็นเขาเอิ้น ปลาตาย ปลาตาย มีกลิ่นแหน่จักหน่อยแล้ว ได้ไม้แล้วพี่น้อง ได้ไม้แล้วครับ มาเบิ่งวิธีการใส่เหยื่อเหม็นบาดในมื้อนี้ สมัยแต่กี้สิเป็น เขาเอิ้นว่าแงบ เป็นเอาไม้ไผ่สาน แล้วก็มีง่าอยู่ทางหนึ่งจั่งซี้คือกันนี่แหละ มาซุมื้อนี้สมัยใหม่แล้ว ไปหาซื้อตาข่ายแบบนี้มาเฮ็ดเอาแทน เอาเหยื่อเหม็นๆ นี่ยัดเข้าไปใส่ไว้แน่ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งหลัง แต่งทาง แต่งทางกบเข้ามา
ใส่สไตล์แงบ
ใส่คือกันกับใส่แงบนั่นแหละ แต่ว่าแงบมันสิเป็นไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่สานเอาสมัยตะกี้ แต่ข่อยเป็นเด็กน้อย ข่อยก็ไปหาใส่อยู่ แต่มื้อนี้ข่อยบ่ใส่ มื้อนี้ข่อยมาเป็นตากล้องซื่อ <laughs> นี่เหยื่อปลาตาย เหม็นเติบ เหม็นอีหลี <laughs> เรียบร้อยไปอีกหนึ่งหลัง ไปต่อ เกือบดีดขี้ตมใส่หลังเอดเลดอยู่นะ เอา งัวตื่น <laughs> งัวตื่น เรียบร้อย 10 หลังแม่นบ่ 10 หลัง มื้อนี้ใส่เหยื่อเหม็น อุปสรรคปัญหาของการใส่เหยื่อเหม็นคือ หมา หมามันมาหาเลาะแล้วมันถืกกลิ่นเหยื่อเหม็นๆ มันก็สิกัดแงบ กัดลอบ งัดคาบหนีไปเลยจั่งเทื่อ นี่ มื้ออื่นเช้าจั่งมาเบิ่งใหม่ ถืกบ่ถืก หรือว่าสิถืกหมากัดไปเบิดแล้วก็บ่รู้คือกัน <laughs> สวัสดีตอนเช้า มายามลอบเด้อ บัดนี้เด้อ มาเบิ่ง นี่ก็นำก้นมาป่วนนี่ก็ได้ เฮ้ย หลังแรกแหกมัน คือมิดแท้ โอ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เออ
คือหลายแท้เนาะ เพิ่นนี่เนาะ
เอาอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย กบยาว
นั่นดิ เขากบตัวนึงดิมัน
เออ มันกัดกบเนี่ย
มันกินแล้วมัน
กบเข้าตัวนึงมันกินกบ เออ หลังแรกก็ได้เนาะ เออ หมานคัก มีกบอยู่ครับ แต่ว่างูเข้าไปกัด หลังที่สอง มีฮอยน้ำติ่ง อยู่ไหน มีแต่อีปู มีแต่อีปู อันนี้สิเข้าไปยามน้ำอีกไร ไปต่อ ไปต่อ ปูใหญ่ หลังที่ 3 ปูใหญ่ พุ้นกล้ามโค้ง
สามปู
มีแต่อีปู เออ หลังถืกกบก็ไปหางูเข้าซ้ำ เออ หาย หลังนี่หาย หมางัดไปแล้วเรียบร้อยแล้ว พุ้น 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 มุ่นอุ้ยปุ้ย <laughs> ว่าแล้ว เห็นบ่นะ <laughs> ปัญหานี่แหละ ใส่เหยื่อเหม็น หมาซุมหมา มันหาเลาะท่ง มันสิมากัด แงบพัง มุ่นอุ้ยปุ้ย <laughs> บ่แม่นตัวนี้เด้อ นี่เด้อ หมาผู้อื่น หมาเจ้าของบ่ได้ออกมานาจักเทื่อ มันก็มามื้อนี้ล่ะ ใส่ตะกร้อไว้พร้อม รับรองว่ากัดอีหยังบ่ได้ <laughs> หลังสุดท้ายแล้ว เป็นจั่งใด หลังสุดท้ายแล้ว ลุ้น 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 ลุ้น
จะปูอากลาก
เป็นตาบ่
ปลาค่อเข้าตัวหนึ่ง
โอ้ย มีแต่ปู พุ้นนะ
มีปลาเข้าตัวหนึ่ง
ตายอย่างแสง
พุ้นนะปู
ได้ป่นปูนี่แหละแทนกบมื้อนี่ เอ้ย กบเข้าแงบหลังเดียว งูเข้าไปกัดซ้ำ มื้อนี้ บ่หมานเลย บ่หมานเลย <laughs> เหยื่อเหม็นนี่ ครับ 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 แถมยังถืกหมากัด แงบพังไปอีกอันหนึ่ง <laughs> นี่แหละครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ มีหมานแน่บ่หมานแน่ มื้อได้มื้อบ่ก็แล้วแต่ มื้อนี้บ่หมาน มื้ออื่นอาจสิหมานก็ได้ หาไปเรื่อยๆ ได้กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ ไปแล้วบัดนี้ไปป่นปู